다친데도 길을 걸어 kiss me. 쉽지 않음 내가 쉽게 easy. Stage 위엔 불이 튀는 body. Pull up and I repeat on play ballet. Damn, I really make it look easy. Yeah, I know that I make it look easy. Clap your hands 너도 나와 같다면
매번 같은 하루들 중에 น่ารักชิบปุงเลย ไม่เจอแล้วผมโคตรคิดถึงเลย ถูกใจแต่เธอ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 คนเดียวรู้เปล่า
อุ้ยดีมาก One two three
หล่อมาก ยืดคอหน่อย ไม่มีคอแล้วอันนี้ โอเค
ว้า
ยืดคอ เออนิดนึง ดีมาก
ไป
คู่หน่อยเออคู่คู่
ขออยู่ในสายไฟมันเยอะ
เออ
กูต้องเกิดเป็นผู้เสียสละให้กับมึงเสมอ
เออ one two ขอใกล้ชิดอีกนิดได้ไหมคะเออ feel feel อ่ะ เออเออ feel feel
ไปก่อน
That's a drop top coupe. Said you wanna drive it down real soon. I just wanna love you like I do. Cause I never had someone like you. Ain't nobody got this love, got me cuffed. Ain't nobody, babe. All I need is love.
จะหยอดคำหวานหวานให้เธอนะเออถ้าเธอต้องการคนคนนี้จะเป็นคนที่ดีที่มีแต่เธอให้เธอเป็นนางเอกของฉัน และพี่จะไม่ล้อเล่นและพี่จะไม่โมเม Oh baby baby yeah.
มีหลงคุณแฟนนะครับซันเดวิดครับสุดาโก ดีซัน นอนโกบันบิ๊ก วิน วิน ยังมีสองรางน้ำเพชรนะฮะ และก็กันนะบอกฤทธิ์ ส่งเสียงทุกคนครับ และนี่คือ Last Meal Universe อาหารมื้อสุดท้ายก่อนโล กลายเป็นทางด่วนอวกาศนะทุกคน และในโอกาสนี้นะขอเสียงดังๆต้อนรับนะคะทั้งคุณส้มนะฮะผู้กำกับ และแน่นอนนะกันนภัทรและริทเรืองฤทธิ์ เชิญเลยนะครับ เสียงอย่าแผ่วเสียงอย่าแผ่ว อ่า สวัสดีครับ สวัสดีฮะ กันและริท กันและริท ริทและกัน ครับ เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องราวของซีรีส์เรื่องนี้นะครับ ที่ได้ถูกนำเอานวนิยายมาทำเป็นซีรีส์
เหลือเวลาอีกชั่วโมงกว่าๆ งั้นไปหาอะไรกินก่อนแล้วกัน อืม ยาย วันนี้ขอลูกค้าเยอะๆหน่อยนะ แล้วก็อย่าเอาแต่มองล่ะ ช่วยเรียกด้วยรู้ป่ะ รับอะไรดีครับ คุณ เป็นไงบ้างคุณ อร่อยมาก ถ้าอร่อยขนาดนี้เนี่ยพรุ่งนี้คุณก็กลับมากินอีกสิ
ผม ตื่นเต้นมากครับ แล้วก็ต้องฝากเนื้อฝากตัวเพราะว่าเป็นเอ่อนักแสดงหน้าใหม่ในวงการซีรีส์วาย ใช่ใช่ใช่คือคือได้มีโอกาสร่วมงานกับกับแบรี่เกสแล้วก็พี่ส้มเมื่อเมื่อปลายปีที่แล้วเนาะกับโปรเจกต์แบบภาพยนตร์อะไรเงี้ยครับแล้วก็แล้วก็ได้ร้องเพลงประกอบภาพยนตร์ด้วย ก็เล่นกับริทนี่แหละครับ แต่ว่าถ้าใครที่ได้ดูดับแสงระวีเนาะก็จะเห็นว่าแบบ น่าจะออกไม่เกิน ห้า นาทีได้ในเรื่องนั้น ครับแต่ว่าอันเนี้ยก็เลยมีเป็นโปรเจกต์ที่แบบ เขาอยากให้ทำเต็มเต็มตัวเลยใช่ครับ
ขยายขยายเวลา
อ่า
แล้วก็ตอนแรกที่รู้ว่าเล่นกับริทเนี่ยก็ถามริทก่อนว่าเฮ้ย เล่นไหมเป็นเป็นซีรีส์วายก็ก็มีความแบบ
เออ
ตกใจหนึ่งว่าเขาติดต่อเราไปเล่นซีรีส์วายเนี่ยนะอืม
อืม
ใช่ใช่ไหม
ใช่ใช่ไหม
เขาคิดอะไรอยู่
ครับแต่ว่าพอพอได้ดูเรื่องคร่าวๆครับได้อ่านเรื่อง นวนิยายคร่าวๆเนี่ยรู้สึกแบบเรื่องสนุกมากเรื่องแบบน่าสนใจมากแล้วก็ ยิ่งยิ่งพอคุยกับริทริทบอกว่าเฮ้ยมันไม่เป็นมันไม่เป็นซีรีส์วายที่ เขาเรียกว่าอะไรนะครับเมื่อกี้ในภาษา
เอ็น ซี
อินซีเห็นไหมยังไม่รู้เลยแปลว่าอะไร
เอ็นซี No children
เออ
เออ
ก็คือพ่อเราสามารถดูได้
เออ
นะครับคุณพ่อคุณแม่ดูได้ก็เลยแบบเฮ้ย
อ่า
ริทเล่น กันก็เล่น
เออ
คือจริงๆเราเรา เราห่วงแค่ว่า เรื่องมันจะออกมายังไง
อืม
ให้เรามาเล่นซึ่งต้องเป็นคู่
อืม คิดพักรู้ก่อนหน้านี้ไหมว่าต้องเล่นอะไรยังไงไม่รู้เลย
พอรู้คร่าวๆเขาจะมีเรื่องย่อมาให้
อ่
ครับ
ในเรื่องก็จะมีความแบบว่าเอ่อน่ารักนิดนึงแบบแบบ
า อืม
มันไม่ได้ดุเดือดเนาะมันไม่ใช่เรื่องที่แบบดุเดือดมันเป็นเรื่องที่แบบ
อืมอืม
เขาเรียกนะ feel good กันอ่ะสอง
คืออย่าง เรื่องของ เรื่องของน้องๆเนี่ยเขาแบบว่าในซีนเนี่ยเขาให้แบบแค่ประกบใช่ไหมฮะ
อ่า
ของเราเนี่ยข้างในไม่มีแต่ว่าข้างนอกประกบ
ฮะ
อะไรนะ
ยังไงนะ
อะไรนะ
อธิบายหน่อยอธิบายหน่อย
ฮะ
คือข้างนอกผมอะคือข้างนอกผมกับลิศเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบเล่นกันแบบมาสิบกว่าปีแล้วครับ
ยังไง เออ
เออ
อย่างที่ใครได้ดูแบบเวลา vlog ของเราอะไรเพื่อนยากอะ
อ่า
คือมันสนิทกันมาก
ก็จะรู้ว่า ใช่ทะเลาะกันแบ่บ
ใช
คือยังนึกไม่ออกว่าพอมาเล่นที่เป็นแบบวายต้องมาจิ้นกันอย่างเงี้ย
เออ
จะเล่นยังไง
เออ
อันนี้คือความท้าทาย
นี่คือความท้าทาย
ใช่ก็คือไม่รู้ว่าคนเราจะต้อง
ใช่ครับ
อ่าใช้ความสามารถพิเศษในการถ่ายทอดออกมาให้คุณผู้ชมน่ะอินไปกับเราให้ได้ว่าดูมันเป็นคู่กัน
เออ
เพราะว่าชีวิตจริงคือเราดันมีคอนเทนต์ YouTube ร่วมกัน
ใช่
ครับ
ชื่อว่าเพื่อนยากที่วันๆหยุมหัวกันเล่น
เอออันนี้โปรโมทยูทูบตัวเองได้ป่ะ
มันก็ อ่าแน่นอนมัน tie-in อย่างเงี้ย เออใช่นะซึ่งวันๆมันก็แบบหยุมหัวกันเล่นก็แบบว่าอาจจะมีแบบหยอกล้อจิกกัดกันอะไรอย่างเงี้ย
คือต้องยอมรับว่าเขาอยู่วงการมานานฮะเพราะฉะนั้นเป็นภาพที่เราเห็นจนคุ้นตาชินตาแล้วเพราะการมารับเพราะฉะนั้นการมารับบทบาทตรงนี้มันท้าทายพวกคุณมาก
มันก็ อืม
ใช่
แฟนๆชอบ
แฟนๆชอบค่ะ แต่ว่าด้วยด้วยในเรื่องเรื่องนี้คือต้องบอกเลยว่าไม่เหมือนซีรีส์วายเรื่องอื่นคือเราจะไม่มี เอ็น ซี เลย อันนี้ต้องบอกก่อนนะคะ แต่คุณจะเต็มอิ่มกับเนื้อเรื่องมากๆเลยนั้น การที่เราเลือกเลือกนักแสดงสักคู่หนึ่งอะค่ะ เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องเป็นคู่ที่ที่ถ้าเราเอามาทำ
ฉันก็
ใช่ก็รับ
รับด้วย
คือปกติลิศเขาเขามีงานเยอะอยู่แล้วครับด้วยความที่เขาเป็นหมอผู้บริหารแล้วเปิดตอนนี้กี่สาขาแล้วแปดสาขาแล้ว
ใช่ เขาเป็นผู้บริหารเขาเป็นระดับผู้บริหาร แปดสาขาแล้วฮะ
คืออะไรที่ลิศเลือกเนี่ยคือลิศจะคิดไปแล้วว่านี่คือสิ่งที่ดีที่สุด
และเขาคำนวณค่าตัวแล้วเรียบร้อย
ไม่ใช่
คนนี้
ไม่คือคือเขาไม่ได้คิดเรื่องเรื่องของเงินทองหรอก
ไม่เรื่องเรื่องเรื่องเงินไม่ได้คิดอ่าแต่
อ่า
เออ
ก็เรียกไปอยู่นะฮะ
คือลิศมันมีประโยคนึงที่ที่ผมรู้สึกดีใจมากคือบอกว่าถ้าการเล่นอ่ะลิศก็เล่น
ใช่
เออ
แล้วผมก็รู้สึกว่าอืม
ทางพี่ส้มติดต่อมาแล้วก็คุยกันไอ้นี่ก็ส่งมาว่าลิศเงาไงวะเออนี่ก็บอกว่าเออแล้วเงาไงอ่ะเออก็โยนกันไปโยนกันมา
อืม โยนกันมา
ก็สรุปว่าเอ้ยแต่นี่ว่านี่โอเคที่จะเล่น
ครับ
อ่ากันโอเคไหมว่าไงอะไรเงี้ยฮะก็ทั้งคู่โอเคก็เลยเล่น
เออ
คือจริงๆเราเราเราห่วงแค่ว่า เรื่องมันจะออกมายังไง
อืม
ให้เรามาเล่นซึ่งต้องเป็นคู่
อืมคิดภาพรู้ก่อนหน้านี้ไหมว่าต้อง
ทีโทษนะพี่ส้มใครตั้งชื่อ
เออเรื่องนี้ต้องคุยกับใครฮะเรื่องเนี้ยชื่อเรื่องเนี่ยฮะต้องคุยกับใครดี
ยื่นยื่นฟ้องตรงไหนได้บ้างยื่นร้องเรียนได้ไม่ได้ไปจำไม่ได้
คนที่นั่งคนที่นั่งอยู่ตรงนู้นเลยค่ะพี่หมอแพทย์ใช่ค่ะ
อาหารมื้อสุดท้าย
พูดพร้อมกันให้พูดพร้อมกัน
เอาภาษาอังกฤษก่อนภาษาอังกฤษก่อน Last Meal Universe
อาหารมื้อสุดท้ายก่อนโลกกลายเป็นทางด่วนอวกาศ
ฝากด้วยนะครับ
ฝากทุกคนด้วยครับ
มีปัญหาถ่ายไม่ได้ทุกที
มันต้องแบบ
เหมือนที่หลงรีมเป็นคนอารมณ์
มันต้องแบบเฉียวๆเอียงๆใช่ไหม
เฉียวๆอะเขาเลยเปลี่ยนใหม่
ไปพร้อมยัง
ให้ไหลหลุดแล้วกันคือแบบถ้าจะทะเลาะกันมันเป็นไปไม่ได้
ใช่เขาบอกมาได้ยังไงแต่ว่าผมว่ามันเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์เพราะว่าในเรื่องเนี่ยมันไม่รู้จักกันเลย คนหนึ่งมาจากอีกโลกนึงเลย
เรา
ขอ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 เรื่องเร็วหน่อยครับ